สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจฟุตบอลไทยสายยอดี้และทางช่อง Channel YouTube ฟุตบอลไทยสายยอดี้ทุกท่านเลยนะครับ อัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลไทยกับผมยอดี้ประเสริฐมณีเลิศชัยนักข่าวฟุตบอลไทยนะครับ อี พี นี้ไปก่อติดที่ความคืบหน้าการแถลงข่าวเปิดตัวแพ็กเกจชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยลีกฤดูกาลใหม่นะครับหลังจากปิดดีลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะล่าสุดนะครับทางเสี่ยฟุกธนวัฒน์นิติกาญจนานะครับผู้บริหารหนุ่มไฟแรงนะครับแห่งสโมสรราชบุรี เอฟ ซี นะครับในฐานะประธานจัดการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกหนึ่งได้เผยความคืบหน้าการแถลงข่าวแพ็กเกจฟุตบอลไทยลีกหลังจากที่ True Vision นะครับได้รับลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า นะครับวันนี้ทางไทยลีกและผู้ดูแลสิทธิประโยชน์จึงได้มีการประชุมหารือนะครับเพื่อที่เตรียมความพร้อมสำหรับฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงเหมือนเป็นการกลับมาบ้านสำหรับฟุตบอลไทยครับภาพและเสียงคุณภาพที่เราคุ้นเคยหลายคนในฟุตบอลไทยโตมาพร้อมกับ True Vision ตัวผมเองก็เช่นกันนะครับต้องขอขอบคุณนะครับท่านนายกสมาคมนะครับที่สามารถจัดการเรื่องลิขสิทธิ์ได้สำเร็จนะฮะโดยวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้นะครับจะเป็นวันเปิดตัวฟุตบอลลีกและรายละเอียดต่างๆของแพ็กเกจซึ่งผมมั่นใจว่าทุกทีมที่เข้าแข่งขันปีนี้พร้อมและใส่กันเต็มที่บวกกับ production ที่ดีขึ้นลีกของเราจะกลับมามันมากๆแน่นอนครับโดยเป็นการเผยข้อความผ่านทาง Facebook ธนวัฒน์นิติกาญจนานะครับพร้อมกับติดแฮชแท็กนะครับบอลนอกแค่สะใจบอลไทยอยู่ในสายเลือดแฮชแท็กไทยลีกและแฮชแท็ก football is coming home นะครับนี่ก็เป็นความคืบหน้าของทางเสี่ยฟุกนะครับธนวัฒน์นิติกาญจนานะฮะประธานไทยลีกหนึ่งที่ให้ข้อมูลอัปเดตรับทราบกันนะครับสำหรับการถ่ายทอดสดนะครับจากทรูวิชั่นนะครับเบื้องต้นนะครับจากข้อมูลที่ฟุตบอลไทยสายดีทราบมานะครับก็จะเซ็นสัญญากันหนึ่งฤดูกาลนะครับโดยคาดว่าราคาแพ็กเกจจากทรูวิชั่นเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อฤดูกาลนะครับเฉลี่ยเดือนละหนึ่งร้อยกว่าบาทต่อเดือนนะครับก็ยืนยันว่านะครับทางทรูวิชั่นจะถ่ายทอดสดไทยลีกหนึ่งครบทุกนัดนะครับในทุกสโมสรของไทยลีกหนึ่งนะครับส่วนไทยลีกสองเนี่ยก็จะมีการถ่ายทอดสดอย่างน้อยสามสิบแมตช์นะครับและอาจจะมีเพิ่มเติมจำนวนแมตช์ในอนาคตต่อไปนะครับไม่เพียงเฉพาะไทยลีกหนึ่งและไทยลีกสองนะครับยังมีฟุตบอลถ้วยอีกสองรายการนะครับก็จะมีฟุตบอลช้าง เอฟ เอ คัพนะครับและก็ฟุตบอลรีโวลีกคัพนะครับรวมถึงนะครับแฟนบอลก็ยังอาจจะได้รับชมทางฟรีทีวีด้วยเช่นกันนะครับในทุกสัปดาห์โดยโปรแกรมฟุตบอลไทยลีกหนึ่งนะครับสัปดาห์แรกนะครับจะออกสตาร์ทกันในแมตช์ Friday Night นะครับเริ่มวันที่เก้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับทรูแบงคอกยูไนเต็ดพบกับพีทีประจวบในเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับ ต่อด้วยวันเสาร์ที่สิบสิงหาคมนะครับแข่งขันกันหมดสามคู่นะครับสุโขทัยพบบีจีปทุมยูไนเต็ดเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับระยองพบการท่าเรือเวลา สิบเก้านาฬิกาหนองบัวพิชยะพบบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเวลา ยี่สิบนาฬิกาขณะที่โปรแกรมวันอาทิตย์นะครับที่สิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับมีแข่งขันทั้งหมดสี่คู่ด้วยกันนะครับเริ่มมาที่ราชบุรีพบนครปฐมยูไนเต็ดเวลา สิบแปดนาฬิกาลำพูนวอริเออร์พบอุทัยธานีครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนครราชสีมามาสด้าครับพบเมืองทองยูไนเต็ดนะครับเวลา สิบเก้านาฬิกาและสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดพบขอนแก่นยูไนเต็ดเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับนี่ก็เป็นความคืบหน้าอัปเดตนะฮะของวงการฟุตบอลไทยในส่วนของฟุตบอลไทยลีกนะครับฤดูกาล สองพั พันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า นะครับที่ฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้นำมาฝากกันแล้วกันนะครับยังไงก็ช่วยกันนะครับผลักดันส่งเสริมฟุตบอลไทยด้วยการซื้อลิขสิทธิ์แท้การถ่ายทอดสดนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสโมสรไทยของเราและก็ทรูวิชั่นเจ้าของถ่ายทอดสดและสมาคมฟุตบอลและไทยลีกด้วยนะครับสำหรับวันนี้ฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังเหมือนเช่นเคยพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้สวัสดีครับ